สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับรายการเอก พาเที่ยวไทยนะครับ วันนี้นะครับเรามีที่พักแนะนำนะครับ ที่เขาใหญ่นะครับ ที่ The Stay นะครับ เขาใหญ่นะครับผม เรานอนนะครับที่นี่นะครับหนึ่งคืนนะครับ ดูนะครับเป็นเตียงคู่นะครับผม ห้องใหญ่มากนะครับ มีโซฟานะครับ โคมไฟทีวีนะครับ Wi-Fi นะครับ The Stay ห้องกว้างมากนะครับไหม ตู้เย็นนะครับ แอร์นะครับ คืนละ700 บาทเท่านั้นนะครับผม มีรองเท้าใส่ในห้องนอนนะครับ ห้องน้ำนะครับ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะครับ ครับผม ถือว่ากว้างขวางใหญ่มากนะครับผม คืนละ700 บาทนะครับ The Stay นะครับผม ใหญ่นะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็ แวะมาได้นะครับ ที่พักดีราคาถูกมากนะครับสำหรับ ราคานี้นะครับ ผมว่าหาไม่ได้นะครับในเขาใหญ่ จะเป็นห้องพักใหญ่ขนาดนี้ครับ จะอยู่ตรงปาริโอเขาใหญ่เลยนะครับ ปาริโอเก่านะครับผม คืนละ700 บาทเท่านั้นนะครับ ถือว่าเป็นที่พักที่ ราคาถูกมากครับผม ในห้องนะครับก็มีไดร์เป่าผมนะครับ มีกาต้มร้อนตู้เย็นนะครับผม ตู้เสื้อผ้านะครับผม ยังไงถ้าใครผ่านมาเขาใหญ่นะครับ ลองมาแวะ ได้นะครับผม ว่าคุ้มจริงครับผม700ได้ห้องใหญ่ขนาดนี้นะครับผม นอนได้หลายคนเลยนะครับ แต่สำหรับ ผมก็นอนคนเดียวเหมือนเดิมนะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกพาเที่ยวนะครับ ถ้าเรามีที่พักดีๆ แบบนี้ที่ไหนเราจะแนะนำนะครับ อันนี้นะครับปาริโอ อยู่ตรงปาริโอเขาใหญ่เลยนะครับผมปาริโอเก่านะครับ The Stay นะครับ ถ้าใคร มาไม่ถูกยังไงก็โทร ทักถามผมได้นะครับ ในคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้นะครับ ว่าเส้นทางมายังไงนะครับ ผมอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวเลยนะครับ ก็เลยไปนี่ประมาณ7 กิโลก็จะขึ้นอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับผม ใกล้มากนะครับ ใกล้แหล่งร้านอาหารดังๆ ก็หลายร้านนะครับ แถวนี้เป็นใจกลางเลยนะครับ ยังไงถ้าใครมาเขาใหญ่ก็ฝากไว้ด้วยครับ The Stay นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเอกพาเที่ยวเลยครับ อย่างนี้จากลาด้วยภาพห้องสวยๆอย่างนี้นะครับผม สวัสดีครับผม